สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเถ้าแก่ AI ด้วยค่ะ เก็บบรรยากาศแถวคลองนารายณ์นะคะ เป็นคลิปการเดินทางของวันที่ 9 ตอน 8:30 นะคะ ไปทำงานจังหวัดตราดเหมือนเดิม ไปใครจะขึ้นรถไปเที่ยวไหนก็มา ไปเที่ยวเกาะช้างก็ขึ้นรถมาเลยเกาะมาเลย เดี๋ยวจะไปส่งที่เกาะช้าง ขึ้นรถมาเลย จะไปเที่ยวตราดกันเรา ใครจะไปเที่ยวน้ำตกพลิ้วก็มา นี่วัดดาวเรืองซ้ายมือ อันนี้คือวัดดาวเรืองนะ
ปั๊มอยู่ไหนวะ
อันนี้ก็วัดคลองทั่วขวามือ เติมมันก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเป็นหวัดเลย อากาศเปลี่ยนแปลง ก็บอกเพื่อนๆเป็นจุดๆเนาะ แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆดูวิวบรรยากาศสวยงาม ดูวิวภูเขา เข้าปั๊มก่อน เราก็ชมท้องฟ้า บรรยากาศท้องฟ้า
95 400
เอาคลิปยาวนะคะ
บัตรอะ
ชม ดูดอกไม้ไกลๆนู่นก็เห็นสีแดงมีภูเขา อันนี้ถ่ายอยู่ในปั๊มนะเนี่ย ก็เก็บบรรยากาศในปั๊มให้เพื่อนๆรับชมนะคะ
95 400
เติมน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยออกไปดู ด้านนอกกัน
ถูกก็วิ่งพอกัน พูดถึงมันให้เยอะนะเนี่ย ค่าแรงวัน345เลี้ยงข้าว100 445
ติดกันอยู่ในปั๊มก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยออกไปดูวิวบรรยากาศภูเขาสวยงามกัน เอาคลิปยาวๆสัก 5 นาที
3.7 แพงกว่า2 บาท กี่ลิตรวะ10 ลิตรเอง20 บาท
เข้ามาเติมน้ำมันแถววัดคลองทั่วนะคะ แถววัดคลองทั่วคลองเข้ค่ะ คุณค่า ไปกันเลย เราก็ออกไปถนนเส้นเดิม แล้วก็ชมวิวบรรยากาศ แถววัดคลองทั่วคลองเข้ชมวิวดูบรรยากาศภูเขาสวยงาม อยู่กับดอกไม้ด้วยด้านหน้าสีแดงสวยไหม ไปกันเลย ไปเที่ยวตราดกัน ใครจะไปน้ำตกพลิ้วก็ขึ้นเกาะมาเลย ไปกันเลย นี่ดอกไม้สวยๆ ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยกัน ขวามือนี่จะเป็นวัดเนินสูงนะคะ แถววัดเนินสูงค่ะ ใครจะไปเที่ยวน้ำตกพลิ้วเกาะรถขึ้นมา เดี๋ยวจะไปส่ง ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยกันนะคะ
ไม่เปิดใจรักใคร ให้เข้ามาทำร้ายเอง มันอาจจะทรมานกับการที่โดนทอดทิ้ง แต่มันคงจะไม่ถึงตายแค่เพียงยอมรับความจริง ไม่มีใครก็ตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รักมีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเองรักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเองรักเองเจ็บเองจะไปโทษใครหัวใจเป็นของเธอใจเป็นของเขาเมื่อเขาไม่เอากลับมารักษาเองผูกความสุขเอาไว้ กับตัวเองเพื่อวันไหนที่เขาหายไป จะไม่เสียใจ มันอาจจะทรมานกับการที่โดนทอดทิ้ง แต่มันคงจะไม่ถึงตาย ยอมรับความจริง ไม่มีใครก็ตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก มีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเอง รักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเอง รักเองเจ็บเอง จะไปโทษใคร หัวใจเป็นของเธอ ใช่เป็นของเขา เมื่อเขาไม่เอาเอากลับมารักษาเองผูกความสุขเอาไว้กับตัวเองเพื่อวันไหนที่เขาหายไปจะไม่เสียใจ ไม่มีใครก็ตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก มีแต่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
รักคนอื่นมาก